สวัสดีค่ะ เดินมาเจอเห็ดผึ้งหวานสีชมพู ดอกใหญ่มากแล้วก็หลายดอกขอพาชมก่อนนะคะ ถึงจะเก็บให้ดูค่ะ จะพยายาม ไม่ส่ายกล้องเร็ว จะพาดูเฉพาะ ตรงที่มองเห็นก่อนนะคะ นี่ ดอกเล็กทางซ้ายก็มี นี่เป็นดอกใหญ่ ดอกเล็กดอกใหญ่ โอ้หมาน้อยเหนื่อย ดูสิ มีเห็ดผึ้งสีเหลืองด้วยนะคะ ตรงนั้น แล้วก็ดอกนี้มีดอกเล็กอยู่ตรงนั้นด้วย สวยมากเลยค่ะ เทียบกับหมาน้อยดิ ว่าดอกใหญ่แค่ไหน มาดูด้านนี้ สังเกตทางซ้ายมือ ยังมีดอกเล็กอีกค่ะ เนี่ยทางซ้ายมือดอกเล็กอีก 3-4 ดอก โอ้สวยจังเลย คราวนี้มาดูทางนี้นะคะ นี่ยังดอกเล็กอยู่ นี่ดูสิอยู่กับก้อนหิน แล้วก็มีเห็ดผึ้งสีเหลือง อยู่ตรงนี้อีกดอกหนึ่ง นี่ค่ะ นี่นะคะ แล้วก็เนี่ยยังมีดอกเล็กๆอยู่ตรงนี้ ตรงนั้นอีก และตรงนี้ดอกเล็กๆแต่ดอกเล็กๆนั้นไม่เก็บ จะไม่เก็บนะคะ นี่ จุ้มปุ๊กอยู่ตรงนี้ นี่จุ้มปุ๊ก2 ดอกนะ นั่นนะคะ ตรงนี้2 ดอก คราวนี้อยู่ใกล้ๆกันนี้ก็ นี่ ประมาณ 4-5 ดอก ยังมีอีกนะคะ นี่ยังมีเห็ดสีเหลือง เห็ดผึ้งค่ะ ตรงนี้อีกดอกหนึ่ง แล้วก็อยู่ตรงนี้ อ้าว นี่ค่ะ โอ้จริงแล้วไม่อยากจะเก็บเลย เพราะว่าเก็บไปก็กินไม่ทัน กินไม่ทันจริงๆค่ะ กินไม่ทันเลยแหละ ดูสิ เนี่ย ดูดอกเนี้ยค่ะ ขอนกิ่งไม้ทับเขา น่ะ แล้วก็ดู สามสี่ดอกเนี่ย โอ้โห เนี่ยดอกเนี้ย ดอกเนี้ยแปลกมาก สวยด้วย โอ้ ดอกนี้ไม่รู้จะเก็บยังไงนะเนี่ย เพราะว่าขอนมันจะมีกิ่งไม้นี้ทับ เนี่ย ยังแข็งๆอยู่เลย จะดีดนะคะ นั่นน่ะ โอ้ย ดีใจมาก คราวนี้ก็จะเก็บ ไม่อยากจะเก็บเลย เพราะว่าเก็บไปก็กินไม่ทัน ไม่ทันจริงๆ เพราะว่าช่องฟรีซ ช่องแช่แข็งเต็ม มันจะมีอาหารอื่นของลูกสาว พวกไอติม แล้วก็พวกอาหาร พวกของที่ต้องแช่แข็งนะคะ กลัวจะเหยียบดอกเล็ก แล้วดูนะ ตรงนั้นน่ะคือต้องเป็นต้นตระกูลของเขาอะ เท่าจานเลยนะน่ะ คราวนี้ก็จะเก็บ ไม่อยากเก็บก็ต้องเก็บนะ ดูหมาน้อยกับดอกเห็ดค่ะ พอๆกันเลย เก็บตรงนี้ก่อนนะคะ ตั้งก่อนดีกว่า ภาพมันจะสั่น โอ้ ดอกเริ่ม ยกขึ้นก่อน นั่นน่ะ สีสวยด้วย ดอกนี้สิ เห็นไหมคะ ติดดอกเล็กมาด้วย ส่วนดอกเล็กๆนี้อย่าเก็บเลยนะคะ โอ้ย ไส้เดือน ไส้เดือนออกมาแล้ว นู่นนะคะ ดอกนี้ก็จะไม่เก็บนะคะ เพราะว่าเก็บไปก็ไม่ได้กิน หุ้ย ยังมีอีกดอกหนึ่งตรงนั้น ดอกนี้ไม่เก็บให้ดูนะคะ ดูดอกนี้สิ นี่ อันนี้ไม่เก็บนะคะ ไม่เก็บ ดอกใหญ่ โอ้โห สวยมากเลยอ่ะ เป็นเห็ดสีชมพู ถ้าบานเต็มที่เนี่ย เดินผ่านเนี่ยจะได้กลิ่นหอม นี่ก็ไม่เก็บนะคะ เนี่ยค่ะ ดอกเล็ก ไม่เก็บ นี่อีก ดอกเล็กๆนี้จะไม่เก็บ ดอกนี้ไม่อยากเก็บเลย เพราะถ้าเก็บแล้วดอกนี้จะติดมาด้วยอะค่ะ ไหนลองดูซิอันนี้ใช่ขาลายไหม ไม่ใช่ค่ะ นี่อย่าเก็บเลย อย่าเก็บเลยนะคะ หรือไม่ก็จะตัด เดี๋ยวจะเอามีดมาตัด นี่ ดอกเล็ก ดอกเล็ก ดอกนี้ก็ไม่เก็บค่ะ นี่ ไม่เก็บนะคะ เก็บจุ้มปุ๊ก จุ้มปุ๊กอันนี้ นั่น ฝนตกหนัก ชะดินลงมาค่ะ ดินก็มาเลอะที่ขาเห็ด อันนี้ก็คงไม่เก็บให้ดูนะ นี่ค่ะ เห็ดสีเหลืองเนี่ย โทษนะคะ ถ้าใส่เร็ว สีเหลืองนี่ไม่เก็บ สีเหลืองนั้นก็ไม่เก็บนะคะ เพราะเก็บไปอย่างที่บอก มันกินไม่ทัน เท่ากับเอาไปทิ้ง ไหนจุ้มปุ๊กนี่ แหม จุ้มปุ๊กนี่ จุ้มปุ๊กนี่โหว่แล้ว โถ ไม่น่าถอน ไม่น่าถอนเข้ามาเลย สงสารจังเลยอะ ส่วนตรงนี้ อู้ ดอกนี้นิ่มแล้วค่ะ นี่ยังแข็งอยู่ นี่ก็อย่าเก็บเลยนะคะ นี่ยังแข็งเนี่ย แต่เห็ดน่ะ ส่วนมากถ้าไปเอามือไปโดนนะ เห็ดจะเน่า จะไม่โต ท่านลูกเทวาเจ้าค่ะ ขอบพระคุณมากๆ นะคะ เห็ดอะไรเป็นรูปหัวใจ โอ๊ย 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 หมวก หมวก กิ่งไม้เกี่ยวหมวก ไหนลองจับดูดอกนี้สิ ยังแข็งอยู่ นี่ก็ไม่เก็บนะคะ อย่าเก็บเขาเลย ปล่อยไว้เป็นเชื้อ คราวนี้มาดูตรงนี้สิ นี่อีกสองดอกนี่ก็ปล่อยไว้ แต่ดอกนี้เก็บให้ดูนะ สวยสวย <laughs> อ่ะ วางไว้ตรงนี้ เดี๋ยวเหยียบ คราวนี้มาดูตรงนี้สิคะเนี่ย มันจะเก็บได้ยังไงเนี่ย นี่อะไร นี่ดอกที่หนึ่ง โถ ยังมีลูกน้อย ลูกน้อยเขาเน่า ดอกที่สอง นี่ ดอกที่สอง ดอกที่สาม ไม่มีหนอนเลย หอม หอม หอมมากเลย ดอกที่สี่ นี่ค่ะ ส่วนดอกที่ห้า ดอกที่ห้ายัง นี่ค่ะ ดอกที่ห้า จุ่มปุ๊บเลย อย่าเก็บเลยนะคะ อย่าเก็บเลย ส่วนดอกนี้ก็นุ่มแล้ว เอาไว้เป็นเชื้อค่ะ โห สวยจังเลยอ่ะ โอ้โห สวยมาก สวยจริงๆ ต่อไปก็ไปเก็บตรงขอน ไม่ใช่ดอกนี้นะคะ โอ้ย ดอกตรงขอนเนี่ยสวยมากเลย สวยจริงๆค่ะ ส่วนเห็ดผึ้งดอกนี้ก็ไม่เก็บให้ดูนะ เดี๋ยวก่อนนะคะ มันต้องข้ามขอน วางได้ไหม วางได้ไหมเนี่ย นั่งบนขอนนะเนี่ย ค่ะ ขอเก็บนะจ๊ะ โอ้ นี่ โอ้ เขามีลูกด้วย โถ ดู ลูกน้อย ลูกน้อยเขา โอ้โห สวยอะไรอย่างนี้เนี่ย สวยจริงๆ ค่อยๆยกขึ้น กลัวท่านผู้ชมเวียนหัว iPad พยายามลบวิดีโอแล้วก็ถ่ายไปได้ประมาณพูดไป 3-4 คำ ข้อความก็ขึ้นมาบอกว่าพื้นที่เต็ม เอาไปวางรวม นี่ Poison Ivy นะคะ ถ้าโดนเนี่ยคันมาก คันเป็นตุ่มหนองเลย โอ้ สวย สวย สวยจัง วางไว้แบบนี้ เดี๋ยว ขอวางไว้แบบนี้นะคะ จะเดินไป คลิปนี้จะไม่ตัด ขอวางไว้แบบนี้ อยู่ข้างๆ ขาเห็ดไปแบบนี้ก่อนนะคะ โอ้ย เอาก้อนหินมาดันไว้ค่ะ ก้อนหินมาดัน ไม่ได้ นี่ มองดอกเห็ดไปก่อนนะคะ จะมาเก็บที่วางไว้เนี่ยค่ะ ไปวางรวม กลัวจะเหยียบดอกเล็กๆ ขอบคุณมากๆ นะคะ ขอบคุณมากๆ นะคะ ที่มีเวลา มีที่ให้ฟัง โอ้ย หอมจังเลย หอม หอมมากเลย อื้อหือ หอม หอมคล้ายๆ Chicken of the Wood เลยค่ะ นี่นะ นี่ อุ้ย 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 นี่ นี่ นี่อีก หอมจริงๆ นี่ แล้วก็ดอกนี้ คราวนี้เอาก้อนหิน เอาก้อนหินวางขวาง โอ้ย สวยไหม หอม หอมค่ะ เนี่ย เอาก้อนหินไปวางไว้ข้างๆ เอาไม้นี่แหละค่ะวาง สงสารจังเลย เขาโดน อุ๊ย เห็นไหม เกือบโดนดอกนี้เนี่ย หยิบก้อนหินมาเมื่อกี้ โอ้ นี่ค่ะ น่าจะหมดแล้ว น่าจะพาดูหมดแล้วค่ะ โอ้ ดีใจ ขอบคุณท่านผู้ชมมากๆ ค่ะ ไว้พบกันใหม่นะคะ ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านมีสุขภาพแข็งแรง ขอให้ปลอดภัยทุกท่านเลยนะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณมากๆ ที่แวะเข้ามาชม ไว้พบกันใหม่ สวัสดีค่ะ